ใครจะไปคิดว่าการซื้อหม้อใบเดียวมันจะใช้งานได้คุ้มขนาดนี้ ไม่ว่าจะทำเมนูผัดจะต้มหรือทำชาบู เมนูทอดหรือจะนึ่งอาหารก็ได้ เป็นการจ่ายเงินครั้งเดียวแต่ได้ฟังก์ชันการทำงานที่ครบครันมากๆก่อนเราแอบไปเห็นรีวิวเจ้าหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ตัวนี้ของ SCE Plus มาค่ะ เห็นแล้วชอบเลยเพราะว่าเหมาะกับเด็กหอแบบเรามากเพราะมีพื้นที่ที่จำกัดแต่อยากได้การทำอาหารที่ครบ ไม่ว่าจะผัดต้มทอดชาบูหรือว่านึ่งก็ทำได้หมดเลยค่ะ เห็นแล้วก็โดนใจเลยค่ะ เพราะว่าสีเป็นสีขาวแบบมินิมอลมาก สีขาวๆครีมๆสามารถปรับไฟได้ถึง 2 ระดับมาพร้อมกับชั้นนึ่งแล้วก็ฝาปิดแบบนี้เลยกำลังพอดีเลยค่ะ มีการเคลือบเซรามิกและสารกันติดไม่ติดกระทะแน่นอนเวลาทำอาหารมาพร้อมกับปลั๊กไฟที่แยกแบบนี้ค่ะ
ปลั๊กจะเป็นแบบ3ขา
ทำให้มีความปลอดภัยมากๆเวลาใช้งาน ที่สำคัญมีระบบตัดไฟอัตโนมัติกันการแห้งเดือดด้วยนะทุกคน เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็จะเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่ห้องหลายวันเลย เมนูที่จะทำวันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มหมูสับโบราณโบราณอร่อยอร่อยเลยค่ะ ก็โปะด้วยไข่ลวกไข่ลวกนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ดูให้จบคลิปส่วนเมนูสุดท้ายก็จะเป็นหมูก้อนทอดแรกที่เราจะทำก็จะนึ่งไข่ก่อนนึ่งประมาณ 6-7 นาที แล้วก็จะหันหลังไปหมักหมูเอามาทำหมูก้อนทอดกันค่ะว่าน้ำเดือดไวมากหม้อร้อนเร็วสุดๆเลยทุกคนเวลาก็เอามาน็อกด้วยน้ำเย็นน้ำในหม้อออกหลังจากนั้นก็เช็ดด้วยทิชชู่แบบนี้ได้เลย เช็ดให้แห้งเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทอดหมูกันต่อเช็ดไม่แห้งน้ำมันกระเด็นใส่ไม่รู้ด้วยนะนี้เราก็จะใช้ไฟแรงเลยค่ะ ไฟระดับ 2 ไปเลย แล้วก็นำหมูสับที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ลงไปทอดแบบนี้เลยตัวนี้จะมีการทำความร้อนแบบวงแหวนนะคะทำให้ความร้อนมันสม่ำเสมอแล้วก็สุกเร็วมากร้อนเร็วมากจริงๆร้อนเกินไปก็สามารถปรับไฟลงได้นะ เขาสามารถปรับได้ 2 ระดับกันเลยที่สำคัญไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะตัววัสดุเขาเป็นแบบ food grade ด้านในจะมีการเคลือบเซรามิกและสารกันติดอย่างดีทำให้เวลาเราทำอาหารจะไม่ติดกระทะเลยค่ะ แล้วยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วย วันนี้ใช้เวลาในการทอดหมูไวมากทุกคน ไฟเขาสม่ำเสมอจริงๆอ่ะปกติเราใช้หม้อตัวอื่นทอดอ่ะต้องรอนานมากเมนูหมูทอดของเราก็เสร็จแล้วมาต่อที่เมนูถัดไปทำการเก็บน้ำมันที่ใช้แล้วก็เอาทิชชู่มาเช็ดอีกเหมือนเดิมทุกคนเห็นป้าว่ามันทำความสะอาดง่ายมาก ยังไม่ต้องเอาไปล้างทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนเมนูเลยถึงขั้นตอนการเจียวกระเทียมเจียวเพื่อที่จะโรยหน้าบนข้าวต้มแล้วโดยจะใช้ไฟระดับโลเทียมเราจะได้ไม่ไหม้นะเทียมเจียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยพักใส่ถ้วยไว้ค่ะ แล้วก็ถึงเมนูสุดท้ายที่เราจะทำก็จะเป็นข้าวต้มโบราณบอกเลยว่าสูตรนี้แฟนเราชอบมากๆจะมีความหอมของกุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกแห้งลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูชอบแน่นอนค่ะขั้นแรกก็จะเอากระเทียมกุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกแห้งลงไปผัดให้หอมสักนิดนึงก่อนแล้วก็จะตามด้วยหมูสับผัดให้พอสุกหลังจากนั้นก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวพริกไทยหรือจะใส่เครื่องปรุงอื่นๆก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยข้าวสวยที่เหลือจากเมื่อวานลงไปผัดให้พอหอมๆนิดนึงหลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปแบบนี้เลยตอนนี้เราก็จะใช้ไฟแรงเลยนะมันจะเดือดไวมากทุกคนตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะพอแตกตัวเราก็จะโรยด้วยขึ้นช่ายแล้วก็กระเทียมเจียวที่เจียวเอาไว้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวต้มโบราณสูตรมัดใจแฟ ยังไงใครชอบก็ไปทำตามกันได้ ตอนสุดท้ายก็จะมาใส่ไข่กันแต่เอ๊ะทำไมไข่ลวกเรากลายเป็นไข่ต้มไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ กินได้เหมือนกันก็ยืนหัวเราะคนเดียวเลยค่ะ ตอนตอกไข่ถ่ายคลิปอะทำไมกลายเป็นไข่แข็งไปซะงั้นเมนูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูทั้งหมดวันนี้ทำมาจากหม้อใบเดียวมากๆสำหรับใครที่อยู่หอที่ที่มีพื้นที่จำกัดอยากได้หม้อสักใบที่มีฟังก์ชันสำคัญเขารับประกันถึง 2 ปี สามารถสั่งซื้อผ่านทาง topvalue.com จะเป็นในตะกร้าที่เราแปะไว้ให้ก็ได้เหมือนกันค่ะ